เชิญท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพป่าซาง ท่านธีรศักดิ์อรุณวัชรพันธ์ค่ะ และท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงโตนนะคะ ท่านรัตนาอู่อรุณนะคะ ซึ่งจะมานำเสนอการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงกับหลักสูตรในระดับที่สูงกว่าที่ทางวิทยาลัยและโรงเรียนได้ดำเนินการนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่าน รองนิตินาชิตครับ และท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทางสำนักงานสภาเลขาธิการสภาการศึกษานะครับ ที่ ให้เวลา ทางวิทยาลัยการอาชีพป่าซางนั้นกับโรงเรียน นำร่องมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับงั้นผมขออนุญาตฉาย แชร์สไลด์นะครับ เก่ง
ตื่นเต้นนะครับท่านผอ
ๆหาไฟล์
อาจจะดูเครียดไปก็เลยแซวนิดนึงท่านคือท่านอื่นๆก็ระหว่างรอก็ฝากคำถามก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวทางฝ่ายเลขาสภาศึกษาก็จะได้เก็บ เก็บเก็บข้อมูลอันไหนที่เป็นข้อมูลคำถามที่ซ้ำๆกันก็
ถูกไหมเนี่ย
ตอบทีเดียวนะครับอย่างที่ผมบอกแต่ต้นว่า คำถามหนึ่งอาจจะหลายของของแต่ละที่นะครับ
จอเนาะ ได้ครับนั้นขออนุญาตเริ่มเลยนะครับท่านรองนิติครับ
เชิญครับ
ครับในส่วนของวิทยาลัยการอาชีพป่าซาง ก็เป็นสถานศึกษา นำร่องในส่วนของรูปแบบที่สาม ที่ทางท่านรองนิติได้เกริ่นนำในเรื่องของ conceptual framework ทั้งหมดแล้วนะครับนี้ผมก็จะเข้าไปสู่ดีเทลรายละเอียดซึ่งวันนี้ผมเชิญท่านผอ.รัตนาอู่อรุณนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงโตนที่เราจะขับเคลื่อนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยกัน โดยเราทั้งสองสถานศึกษานั้นมีโซ่คล้องกลางครับก็คือสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลำพูนที่เราเวิร์กช็อปกันมาหลายครั้งตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับไล่มาเรื่อยๆ ในส่วนของประเด็นวันนี้ที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีอยู่ด้วยกันห้าประเด็นครับประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องของจาก conceptual framework ที่ท่านรองนิติได้กล่าวถึงสู่การเวิร์กช็อป สอง การเทียบสมรรถนะรายวิชาไม่ว่าจะเป็นแกนกลางกับวิชาชีพพื้นฐาน สาม การเพิ่มรายวิชาสมรรถนะวิชาชีพพื้นฐานกับรายวิชาเพิ่มเติมของทางสพท.นะครับสี่เดี๋ยวนะครับ สี่ จากหลักสูตรสู่แผนการเรียนแล้วก็ห้าจากแผนการเรียนสู่ตารางสอนภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ อย่างเมื่อกี้ที่ทุกท่านได้รับทราบจากทางรองนิติแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องเปิด mindset ตัวเอง พอหลังจากที่รับฟัง การบรรยายของท่านรองนิติแล้วเราก็จะมี question มากมายในหัวนะครับว่าจะทำอย่างไร นะครับในหัวจะไม่มีว่า มันจะทำได้หรือแต่เรากำลังจะบอกว่าอยากทำอย่างไรโดยมีคำถามอยู่เก้าประเด็นด้วยกันครับ ผมก็เชื่อว่าทุกท่านคงจะคล้ายๆผมนะครับประเด็นที่หนึ่งครับเรามองว่าแล้วใครจะเป็นผู้นำหลักในการขับเคลื่อนแต่ละหน่วยงาน ใครจะเป็นสถานศึกษาเครือข่ายได้บ้าง ภารกิจจะเริ่มจากระดับการศึกษาใดก่อนดี ภารกิจจะเริ่มต้นจากตรงไหน หลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐานหลักสูตรปวชจะเป็นอย่างไร แผนการเรียนของสถานศึกษานำร่องจะเป็นอย่างไร รายวิชามัธยมศึกษาตอนต้นกับรายวิชาปวช จะไปด้วยกันได้อย่างไร การเทียบความรู้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญจะเป็นอย่างไรเพราะว่าสอสเองเรามองถึงผลลัพธ์การเรียนรู้และสมรรถนะการเรียนรู้นะครับในส่วนของสปทจะมองถึงเรื่องของมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดระหว่างทางแล้วก็ปลายทาง นะครับ และประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของในแต่ละรายวิชาจะเทียบผลผลลัพธ์ออกมาแล้วเนี่ยจะได้ร้อยละเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็คือใน ในหัวจะมีคำถามเหล่านี้อยู่นะครับจึงเป็นที่มาของความกระจ่างในเบื้องต้นว่าถ้าข้อที่หนึ่งใครจะเป็นผู้นำหลักในการขับเคลื่อนแต่ละหน่วยงานแน่นอนครับอย่างที่ท่านรองนิติบอกก็คือว่าศึกษาธิการจังหวัดจะเป็นโซ่คล้องกลางเราทุกๆหน่วยงานทุกๆแท่งที่จะขับเคลื่อนธนาคารหน่วยกิตนะครับแล้วใครล่ะที่จะเป็นสาขาเครือข่ายได้บ้างวันนั้นเราก็คุยเวิร์กช็อปกันอย่าง ละเอียดเลยนะครับว่าเอ๊ะถ้าเป็นในรูปแบบที่สาม โรงเรียนไหนในจังหวัดลำพูนที่สนใจเราก็มีโรงเรียนนำร่องอยู่ประมาณหนึ่ง สามภารกิจจะเริ่มจากการจากระดับการศึกษาใดก่อนปรากฏว่าศึกษาที่นำร่องกับผมก็เป็นศึกษาขยายโอกาสนะครับเราก็มองถึงม.ต้นเพื่อที่จะก้าวไปสู่ปวช สี่ภารกิจจะเริ่มต้นจากตรงไหนครับแน่นอนเราต้องเริ่มต้นจากการพิจารณาหลักสูตรร่วมกัน แล้วก็ห้าหลักสูตรศึกษาขั้นพื้นฐานกับหลักสูตรปวชเป็นอย่างไรเราก็ขึงกลางออกมาเลยครับว่าหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานสองห้าห้าหนึ่งปรับปรุงสองห้าหกหก
เดี๋ยวขออนุญาตเสริมนิดนึงนะ คือ ด้วยด้วยเหตุที่ หลักสูตรเปลี่ยนไปเนาะ
เรามาเปรียบเทียบกับเทียบเคียงกับ
คือ รายวิชาเนี่ย
หลักสูตรประกาศนียบัตร
อันนี้ผมมองว่ามันเป็นรายวิชาจริงๆ
ปวช พุทธศักราชสองห้าหกเจ็ด อ่ะโอเคเสียงเงียบไปแล้วนะครับ ข้อหก แผนการเรียนของสถานศึกษานำร่องเป็นอย่างไรเราก็มาดูว่าในส่วนของม หนึ่งถึงม สาม ซึ่งมีหลักการก็คือว่าต้องไม่น้อยกว่าเจ็ดสิบเจ็ดหน่วยกิต นะครับ ส่วนปวชเราเองปวชหนึ่งถึงสามต้องไม่น้อยกว่าจำนวนหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบหน่วยกิต ส่วนรายวิชามัธยมศึกษาตอนต้นกับรายวิชาระดับปวชเป็นอย่างไรนั้นเราก็คลี่ในเรื่องของรายวิชาพื้นฐานกับรายวิชาเพิ่มเติม แล้วก็ในส่วนของสอสเองเราเราดูเรื่องของสมรรถนะแกนกลางกับสมรรถนะวิชาชีพพื้นฐาน ในประเด็นที่แปดครับเรื่องของการเทียบความรู้จะเป็นอย่างไร เราก็มองถึงสปทที่เขามีตารางขึงกลางเลยนะครับว่าเรา
ค่ะ
แต่ละรายวิชานั้นมีมาตรฐานการเรียนรู้อะไร ที่จะต้องเอามาจับและจะต้อง มีตัวชี้วัดระหว่าง ระหว่างกับปลายทางเป็นอย่างไร นะครับในส่วนของรายวิชาพื้นฐาน ในส่วนของรายวิชาพื้นฐานจะรวมไปถึงมาตรฐานการเรียนรู้และผลการเรียนรู้ของรายวิชาเพิ่มเติมด้วยที่ทางสพฐกำหนดเอาไว้ ส่วนสอสเองเรากำหนดชัดเจนอยู่แล้วนะครับในหลักสูตรใหม่สองห้าหกเจ็ดก็คือผลลัพธ์การเรียนรู้สมรรถนะการเรียนรู้นะครับทั้งของสมรรถนะแกนกลางแล้วก็สมรรถนะวิชาชีพพื้นฐาน ประเด็นที่เก้าครับเรื่องของสรุปผล การเทียบความรู้เป็นอย่างไร ก็สัดส่วนต้องมากกว่าร้อยละหกสิบแล้วก็อาจจะต้องมีการเติมเต็ม บางหัวข้อหรือบางประเด็นที่ทางสพฐยังไม่มีนะครับ ฉะนั้นในส่วนของปวชหนึ่งที่เรามองตอนนี้กับทางโรงเรียนบ้านม่วงโตนเราสามารถที่จะเทียบโอน โอนความรู้นะครับอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าหน่วยกิตโดยมีสมรรถนะแกนกลางอยู่ที่ยี่สิบหน่วยกิตแล้วก็สมรรถนะวิชาชีพพื้นฐานอยู่ที่สามหน่วยกิต โดยครอบคลุมทั้งสามระดับชั้นปีคือมหนึ่งถึงมสาม ส่วนสมรรถนะวิชาชีพพื้นฐานก็จะมีทั้งหมดสิบสองหน่วยกิตนะครับก็จะค่อยๆเรียนไปในแต่ละปีการศึกษาโดยนำไปอยู่ในรายวิชาเพิ่มเติมของมหนึ่งถึงมสาม ในส่วนของวิธีการในการเทียบสมรรถนะรายวิชาครับเดี๋ยวผมจะให้ทางท่านผอ.รัตนาอู่อรุณได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณผู้อำนวยการ ค่ะเรียนท่านดรนิตินาชิตนะคะ แล้วก็ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะค่ะสำหรับ ฉันนะคะก็ขอนำเสนอในส่วนของที่ทางท่านผอนะคะ ได้นำเสนอในส่วนที่ว่าเราเทียบกันได้อย่างไรนะคะ ใน สามสิบห้า หน่วยกิตนะคะทำไมถึงต้องเป็น สามสิบห้า หน่วยกิต เนื่องจากว่าในใน ปวชเนี่ยค่ะสามปีจะเรียนอยู่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ หน่วยกิต เพราะฉะนั้นเราจะเอามา สามสิบห้า หน่วยกิตก็จะย่นไป หนึ่ง ปีนะคะ เราจึงเอามาเทียบที่ สามสิบห้า หน่วยกิตนะคะ ซึ่งการจากจากการเทียบจากที่ทางท่านผอธีรศักดิ์ได้นำเรียนนะคะ ก็คือสมรรถนะแกนกลางของเราเทียบได้ทั้งหมด ยี่สิบ หน่วยกิตนะคะ โดยเทียบได้บางวิชาท่านจะเห็นจากตารางนะคะ ทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือจะเป็นรายวิชาของทางวิทยาลัยการอาชีพ ทางขวามือจะเป็นรายวิชาของทางสพทเรานะคะ ทางโรงเรียน ท่านจะเห็นว่าบางรายวิชาค่ะ เช่นภาษาไทยเพื่อการสื่อสารนะคะ เราจะใช้ เทียบได้หนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แล้วก็วิชาที่สอง ภาษาไทยเพื่ออาชีพค่ะ ต้องใช้สองวิชาถึงจะมาเทียบได้ เราจะเห็นความแตกต่างนะคะ เดี๋ยวจะขอนำเรียนอีกทีนึงว่าเราเทียบอย่างไรนะคะ อันนี้คือข้อสรุป สังเกตเห็นว่าในการเทียบค่ะ เราจะยึดที่หน่วยกิต หน่วยกิตของ ของ
ปวช
ปวชต้องเป็นหลักนะคะคือวิชาของทางโรงเรียนจะต้องไม่น้อยกว่าหน่วยกิตของทางปวชนะคะแต่มากกว่าได้นะคะอันนี้ก็เป็นผลการเทียบในรายวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะในตารางที่หนึ่งนะคะส่วนตารางที่สองนะคะก็จะเป็นเทียบของรายวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะคะแล้วก็สังคมศึกษาหน้าที่พลเมืองนะคะสังเกตเห็นว่าบางวิชาต้องใช้หลายหลายวิชามากนะคะเช่นคณิตศาสตร์พื้นฐานอาชีพอะค่ะต้องใช้ถึง สี่รายวิชาอย่างนี้นะคะค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะ เฟรมที่สามนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สุขภละนะคะสุขภละแล้วก็อันสุดท้ายนะคะจะเป็นวิชาในส่วนของสมรรถนะวิชาชีพพื้นฐานนะคะก็คือเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเพื่ออาชีพเราจะไปเทียบกับ
ประวัติศาสตร์ชาติไทยครับ
วิชาวิทยาการคำนวณและการออกแบบเทคโนโลยีของทางสพฐนะคะต้องใช้ทั้งหมดหกรายวิชานะคะ จากการเทียบทั้งหมดนะคะเราจะได้ทั้งหมดสิบเจ็ดรายวิชาเทียบได้เป็น สมรรถนะแกนกลางอยู่ยี่สิบหน่วยกิตแล้วก็สมรรถนะวิชาชีพอีกสามหน่วยกิตรวมเป็นยี่สิบสามหน่วยกิตแต่ความต้องการของเราอยู่ที่สามสิบห้าหน่วยกิตยังขาดอีกสิบสองหน่วยกิตนะคะเดี๋ยวเราจะนำเรียนอีกท่านหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งนะคะคราวนี้การเทียบเราเทียบอย่างไรนะคะเราจะนี่ก็คือด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นในส่วนของผลลัพธ์การเรียนรู้แล้วก็สมรรถนะสมรรถนะรายวิชาของทางวิทยาลัยการอาชีพนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารนะคะเราจะเอามาเทียบกับทางของสพทนะคะก็คือเทียบได้กับภาษาไทยหนึ่งภาษาไทยสองนะคะสองวิชาอันนี้ถ้าเอาสองวิชานี้มาเช็คมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดระหว่างทางตัวชี้วัดปลายทางเอามาเทียบกับผลลัพธ์การเรียนรู้และสมรรถนะรายวิชาแล้วเทียบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะจะเป็นตัวอย่างของรายวิชา ภาษาไทย
คณิตคณิตศาสตร์พื้นฐานอาชีพ
คณิตศาสตร์พื้นฐานอาชีพนะคะอันนี้เราเทียบได้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเทียบแบบนี้แต่คราวนี้ยังติดอะไรอยู่นะคะเมื่อเราเอาทั้งตัวชี้วัดระหว่างทางไปทางมาเทียบผลลัพธ์การเรียนรู้แล้วเราเทียบได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะยังเรายังขาดหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องของการกระจายค่าการกระจายนะคะจะอยู่อีกเฟรมหนึ่งค่ะ
ค่าการกระจาย
อันนี้คือเทียบสองวิชานะคะแต่เรายังไม่พอค่ะ เนี่ยเราก็จะหมายเหตุไว้ด้านล่างนะคะว่าเรายังขาดในเรื่องของการค่าการกระจายที่เราต้องเอาไปเพิ่มในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนอีกทีหนึ่งอันนี้คือตัวอย่างที่สองนะคะต่อไปตัวอย่างที่สามค่ะจะเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์เพื่องานอุตสาหกรรมนะคะมันจะเป็นเน้นเรื่องของอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเทียบได้แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อกี้โดยหลักการแล้วเราควรเทียบที่หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปคราวนี้เราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะนี่เราเทียบหมดแล้วได้แค่
หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราต้องไปเรียนเพิ่มเติมนะคะไปเพิ่มเติมในส่วนของเมทริกใช่ไหมคะท่าน
ครับ
ค่ะเมทริก
ตรีโกณ
ตรีโกณแล้วก็เมทริกอีกนะคะ
แล้วก็เมตริก ครับ
ซึ่งคราวนี้ในเมื่อ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะแก้ยังไงนะคะเราก็ใช้วิธีการ เปิดเป็นชุมนุมให้แก่เด็กกลุ่มนี้นะคะในเรียนวิชาสองเรื่องนี้นะคะเราก็เรียกว่าเป็นการใช้ไม
Micro Credential
Micro Credential นะคะ อันนี้ไปเพิ่มเข้าไปอย่างนี้นะคะ
Micro Credential
มันก็จะครบที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะผ่านในรายวิชานี้นะคะ นี่ก็คือเป็น สาม ตัวอย่างนะคะ คราวนี้ทั้ง สิบเจ็ด รายวิชานี้นะคะ เราเทียบได้กี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะคะ อ่ะอันนี้คือตัวอย่างนำเสนอนะคะ ที่เราเอาทั้ง คุณครูของคุณครูหลักสูตรของโรงเรียน แล้วก็ทางวิทยาลัยมาร่วมกันวิเคราะห์ร่วมกันนะคะ มาขึงตัวชี้วัดแล้วก็ผลลัพธ์การเรียนร่วมกันแล้ว เราพบว่า สิบเจ็ด รายวิชานี้นะคะ ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารเทียบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาษาไทยเพื่ออาชีพเทียบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาษาไทยเพื่อ เชิงสร้างสรรค์เทียบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเทียบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาษาอังกฤษโครงงานบริการวิชาชีพได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การฟังและการพูดภาษาอังกฤษได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาษาอังกฤษในสถานประกอบการได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเราจะต้องไปเพิ่มคอนเทนต์ในชั้นเรียนของทางโรงเรียน โดยจะเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษคอนเทนต์ใน
ในสถานประกอบการนะครับ
เรื่องของสถานภาษาอังกฤษสถานประกอบการเพิ่มขึ้น โดยมีเนื้อหาเฉพาะเจาะจงในเรื่องนี้มากขึ้นอย่างนี้นะคะ วิชาที่แปดนะคะ ภาษาอังกฤษเพื่องานช่างอุตสาหกรรมก็ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเราก็จะไปเพิ่มภาษาอังกฤษในงานช่างอุตสาหกรรมในการเรียนรู้นะคะ ส่วนภาษาอังกฤษเตรียมความพร้อมเพื่อการมีงานทำเทียบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนวิทยาศาสตร์พื้นฐานอาชีพเทียบได้ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะต้องไปเพิ่มในส่วนของโครงงานหน่วยและการวัดนาโนเทคโนโลยีนะคะ คณิตศาสตร์พื้นฐานได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นำเรียนเมื่อกี้นะคะ ตัวอย่างก็คือต้องเพิ่มเรื่องการกระจายนะคะ แล้วก็คณิตศาสตร์อุตสาหกรรมเทียบได้แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเราก็จะได้แก้ปัญหาโดย ไปเปิดเป็นชุมนุมในส่วนของเรื่องของตรีโกณมิติและเมทริกซ์นะคะ เราก็จะใช้ co-teacher ร่วมกันนะคะ แล้วก็วิชาที่เหลือหน้าที่พลเมืองและศีลธรรม ประวัติศาสตร์ชาติไทย เพศวิถีศึกษา เพศศึกษาเพื่อพัฒนาสุขภาพ
การศึกษา
การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่ออาชีพนี้เทียบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการจากที่เราทั้งทั้งสองสถาบันร่วมกันเทียบวิชานะคะ คราวนี้อย่างที่นำเรียนไปว่าเมื่อกี้เราได้ละ สามสิบ สามสิบห้า ในหนึ่งปีนี้มี สามสิบห้า หน่วยกิต เราเทียบไปละ ยี่สิบสาม หน่วยกิตนะคะ เราเทียบเทียบความรู้นะคะ
ไม่ไป
ก็ นะคะคอมค้าง
แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ไป
ค่ะ
โอเค
เราขาดอีก สิบสอง หน่วยกิตนะคะ คราวนี้เราขาดไป สิบสอง หน่วยกิต เราก็เอามาเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะคะ เป็นรายวิชาเพิ่มเติมของในส่วนของสวท เพราะสวทจะมีสองหมวดนะคะ รายวิชาพื้นฐานเราเทียบหมดแล้วก็เอารายวิชาเพิ่มเติมเปิดขึ้นมานะคะ ซึ่งเราจะเปิดออกมานะคะ โดยเราจะประกอบตอนนี้นะคะ เราทำทำการ เอ็ม โอ ยู กันสองสาขาวิชานะคะ ก็คือสาขาวิชาอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งทำไมถึงต้องเลือกกลุ่มนี้ เนื่องจากว่ากลุ่มนี้ค่ะ จะสามารถ ไปเรียนต่อปวช ได้ทั้งในสาขาช่างยนต์ ช่างไฟฟ้า และช่างอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็จะมีรายวิชาที่ต้องเรียนนะคะ ก็คือมีการเขียนแบบเทคนิคเบื้องต้น งานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น แล้วก็เครื่องมือกลเบื้องต้นนะคะ แล้วก็มาเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมของทางโรงเรียนนะคะ อีกกลุ่มสาขาหนึ่งก็คือสาขาวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับเด็กผู้หญิงนะคะ เราก็เปิดขึ้นมาอีกสามวิชา ก็คือความรู้เรื่องสิ่งทอ การใช้และการบำรุงรักษาจักร พื้นฐานการตัดเย็บระบบอุตสาหกรรมนะคะ ก็เทียบได้อีกเปิดอีกสามเปิดอีกหกวิชานะเอ้ยอีกสาม สามวิชาหกหน่วยกิตนะคะตอนนี้ยังขาดอีก
อีกสามวิชา ครับ
สามวิชานะคะ ก็คือวิชาในส่วนของ อ่าช่างช่างพื้นฐานที่มีกันทุกช่างนะคะ ที่ต้องเรียนกันทุกช่างนะคะ ก็คือในส่วนของวิชา ความปลอดภัยในสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ธุรกิจเบื้องต้น
แล้วก็
นะคะ แล้วก็
ยั่งยืนครับ
อ่าอะไรอีกวิชาหนึ่งนะคะ
การพัฒนาอย่างยั่งยืน
การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะสามวิชานี้จะมีในรู้สึกเปรมจะหลุดไปอัน
ใช่
อีกสามวิชานี้จะมีเหมือนกันในทุกสาขาวิชานะคะก็อันนี้ก็อีกสามวิชาก็อีกหกหน่วยกิตรวมแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นทั้งหมดสิบสองหน่วยกิตต่อสาขาวิชานะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะครบสามสิบห้าหน่วยกิตเด็กก็จะย่นระยะเวลาไปเรียนไปหนึ่ง
หนึ่งปีการศึกษา
หนึ่งปีการศึกษาเพราะเราเอาวิชาพวกนี้ไปเรียนใน ในในม.ต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นแผนสู่แผนการเรียนนะคะ จากหลักสูตรสู่แผนการเรียนนะคะ นี่ก็เป็นหกภาคเรียนนะคะ ในหนึ่งตารางคือหนึ่งหนึ่งปีการศึกษานะคะ
หนึ่งปี
เราก็จะเห็นว่าเราก็จะมีวิชาพื้นฐานเหมือนเดิมปกติทั่วๆไปนะคะ แต่เพียงแต่รายวิชาเพิ่มเติมเรามีความชัดเจนมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะให้เด็กเรียนอะไรเราก็มาเพิ่มนะคะ อย่างตัวอย่างเช่นเทอมที่หนึ่งอะค่ะ เราจะเปิดวิชาสุขภาพความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม เด็กทั้งสองสาขาจะเรียนร่วมกันนะคะ แต่พอเทอมสอง ช่างอุตสาหกรรมเขาจะไปเรียนในสาขาวิชาเขียนแบบเทคนิคนะคะ ส่วนของ
แฟชั่น
อ่าแฟชั่นและสิ่งทอเขาก็จะเป็นงานสิ่งทอเบื้องต้นเนี้ยค่ะ
อีกวิชาหนึ่ง
เขาก็จะเรียนแบบนี้ทั้งสามปีนะคะ ก็จะอันนี้ก็คือเป็นส่วนของแผนการเรียนของโรงเรียนบ้านม่วงโตนนะคะ อีกอันนึงอันนี้ก็จะเป็นแผนการเรียนของทางวิทยาลัยการอาชีพป่าซางนะคะ อันนี้ก็คือในระดับปวชหนึ่งก็จะเป็นแผนการเรียนแบบนี้ออกมานะคะ ทั้งสองสาขาวิชาก็คือช่างอุตสาหกรรมกับแฟชั่นและสิ่งทอนะคะ คราวนี้พอได้แผนการเรียนเสร็จเราก็มาสู่ตารางการจัดการเรียนรู้หรือตารางสอนนะคะ เราจะใช้ co-teacher ร่วมกันนะคะ เพราะบางวิชาเนื้อหาที่เป็น basic พื้นฐานคุณครูของเราสอนได้นะคะ ถ้าเป็นรายวิชาที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น เราก็จะต้องให้ทางคุณครูทางวิทยาลัยการอาชีพ
เติมเต็ม
เติมเต็มให้นะคะ ซึ่งเราอาจจะมีทั้งแบบออนไลน์และ onsite นะคะ และถ้าเป็นในส่วนของต้องเวิร์กช็อปจริงๆ เช่นการเขียนแบบต้องใช้โต๊ะเขียนแบบ เราก็จะต้องทางวิทยาลัยก็จะเอารถไปรับนะเป็นรถมารับเรียนที่นี่นะคะ
มีห้อง ครับ
ซึ่งเราจะเห็นว่าเด็กเราเด็กม.ต้นของเราก็จะได้ทั้งในส่วนของทักษะอาชีพที่เด็กสามารถเอาไปใช้ในชีวิตจริง ถ้าเขาไม่เรียนต่อนะคะ หรือถ้าเขาอยากเรียนต่อสายอาชีพ เขาก็ลดย่นเวลาไปหนึ่งปี หรือเขาจะเรียนต่อสายสามัญเขาก็ไม่ได้หลุดระบบไป เพราะหน่วยกิตเรายังครบนะคะอันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณ
ครับขอบคุณท่านผอ.รัตนานะครับ ก็อันนี้ก็คือฉายภาพให้ท่านเห็นว่ากระบวนการของการได้มาซึ่งตารางสอนสุดท้ายคือตารางสอนนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการ implement ในสาระการเรียนรู้กิจกรรมใบงานต่างๆ ครูของผมกับครูของโรงเรียนบ้านม่วงโตน ก็จะต้องประสานพูดคุยกันนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้หลุดในเรื่องของสมรรถนะ ไม่หลุดในเรื่องของมาตรฐานการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดระหว่างทางกับปลายทางของทางโรงเรียนบ้านม่วงโตนด้วยนะครับ อันนี้คือบรรยากาศของการเวิร์กช็อปครับ อย่างที่ท่านรองนิติบอกว่าลำพูนเองหลายหลายเวิร์กช็อปแล้วนะครับ ที่เราผนึกกำลังกันร่วมกัน โดยมีท่านศึกษาธิการจังหวัดลำพูนเป็นเรี่ยวแรงหลักในการขับเคลื่อน เพื่อที่จะให้ทุกแท่งนั้นได้รวมพลังกันในการขับเคลื่อนธนาคารหน่วยกิตครั้งนี้ให้เห็นเป็นรูปธรรม ต้องขอขอบคุณท่านรองนิตินาชิต แล้วก็ทางศึกษาธิการจังหวัดลำพูนนะครับ ที่ ให้วิทยาลัยการอาชีพป่าซางนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการเป็นธนาคารหน่วยกิต ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผอธีรศักดิ์และผอท่านผอรัตนาสูงอย่างสูงมากๆเลยนะครับ ก็ เอ่อ อะไรนะในคอมเมนต์มีแต่บอกว่าชื่นชมมากๆเลยที่สามารถลงแบบเป็นรูปธรรม ได้นะครับอย่างที่บอกว่าลำพูนเป็นเป็นจังหวัดแรกที่ ที่สภาศึกษาลงไปนะครับตั้งแต่ท่านปลัดสุเทพแก่งสันเทียนะครับแล้วแล้วท่านก็ทำต่อเรื่องมาเรื่อยๆนะครับจนสุดท้าย พอมีรูปแบบ ก็ก็เกิดภาพตัวอย่างให้เห็นนะครับซึ่งซึ่งตัวอย่างนี้ก็ ไปที่ที่ราชบุรีสองนะครับเทคนิคราชบุรีสองก็ใช้โมเดลจากป่าซางนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ที่ผมเห็น ภาพนะครับจริงๆอาจจะรวมรูปแบบของท่านเทคนิคศรีสะเกษด้วยนะครับท่าน ก็คือท่านผอเนาะจริงๆต้องบอกว่า หนึ่งท่านผอวิทยาลัยผอโรงเรียนมีความสำคัญมากในการที่จะนำไปสู่การขับเคลื่อนในเรื่องนี้นะครับอันที่สองก็คือ ท่านผอเขตเองนะครับหน่วยงานต้นสังกัดเองอาชีวะอาจจะมีอาจจะไม่ได้ไม่ได้คล้ายกับทาง ขั้นพื้นฐานที่มีอสปปสพมใช่ไหมครับดังนั้น จริงๆท่านก็เป็นหน่วยในการส่งเสริมสนับสนุนของพวกเราพอสมควรนะครับก็ ก็ชื่นชมนะครับคิดว่า ใครที่สงสัยหรือว่าจะเริ่มต้นนะครับ จากนี้เนี่ยนะครับท่านผอทั้งสองท่านคงจะต้องรับโทรศัพท์แล้วล่ะใช่ไหมฮะ ยินดีใช่ไหมท่านผอรัตนากับผอ
ได้ได้ได้ครับ
ศักดิ์
ค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวต้องซื้อโทรศัพท์
ยังไม่ครบทั้งห้าภาคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ครบห้าภาคคงจะเบาขึ้นนะเวลานี้หลังจากวันนี้จากฟอรัมวันนี้ผมเชื่อว่า คงจะมีมากนะครับมากมากกว่านี้เยอะๆเลย โอเคครับเดี๋ยวจะได้ไปอีกอันหนึ่งที่ที่เป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่ได้คล้ายคล้ายกันแต่ไม่ได้เหมือนกันตรงที่ว่า ท่านผอนิรันดร์เนี่ยยกปีหนึ่งไปเลย ซึ่งปีหนึ่งจะมีทั้งวิชาชีพเฉพาะวิชาชีพพื้นฐานวิชาสามัญก็คือแกนกลางไปอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งเวลาเข้ามาเรียนเนี่ยเขาไปเรียนกับรุ่นพี่ปีสองได้เลย นะครับ อันนี้คือคือข้อดีของเทคนิคศรีสะเกษนะครับ